Suzuki Mehran 2025 กลับมาอีกครั้งในฐานะรถยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มองหารถราคาประหยัดแต่ยังคงตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าและความทนทาน การออกแบบภายนอกของ Suzuki Mehran 2025 ยังคงความเรียบง่ายในสไตล์ดั้งเดิมที่หลายคนคุ้นเคย แต่มีการปรับแต่งบางส่วนให้ดูทันสมัยขึ้น เช่นการเปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าใหม่ที่ดูแข็งแรงขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจนทรงเหลี่ยมที่เพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ตัวถังยังคงขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองและสามารถจอดได้สะดวกในพื้นที่แคบๆ ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Mehran 2025 แม้จะไม่เน้นความหรูหราแต่ก็มีการจัดวางอย่างเรียบง่ายและใช้งานได้จริง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมระบบปรับอากาศแบบแมนนวล วิทยุ FM AM และช่องเสียบ USB สำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก เบาะนั่งหุ้มผ้าคุณภาพมาตรฐานรองรับผู้โดยสารได้ 4 คนอย่างพอดีภายในยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่สามารถรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ในด้านเครื่องยนต์ Suzuki Mehran 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 800 ซีซีแบบ 3 สูบให้กำลังประมาณ 40 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด ซึ่งแม้จะไม่ได้เน้นสมรรถนะที่แรงจัด แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง และที่สำคัญคือให้ความประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นจุดขายหลักของรุ่นนี้โดยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานั้นต่ำมาก เหมาะกับผู้เริ่มต้นมีรถคันแรก หรือผู้ที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยของ Suzuki Mehran 2025 แม้อาจไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนรถรุ่นใหม่ในตลาด แต่ก็ยังคงให้ระบบพื้นฐานเช่นเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าโครงสร้างตัวถังที่รองรับแรงกระแทกได้ดีและระบบเบรกแบบดรัมเบรกทั้งด้านหน้าและหลัง ที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ในสภาพการจราจรปกติ ทั้งนี้ยังเน้นความทนทานและการบำรุงรักษาที่ง่าย ไม่จุกจิกพร้อมศูนย์บริการที่สามารถหาอะไหล่ได้ง่าย และราคาย่อมเยา สำหรับราคาของ Suzuki Mehran 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 350,000 ถึง 400,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ใหม่ที่มีราคาถูกที่สุดในตลาดทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถราคาประหยัด ไม่เน้นฟังก์ชันเยอะแต่ใช้งานจริงได้อย่างคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานง่าย ดูแลรักษาง่ายและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ Suzuki Mehran 2025 คือคำตอบที่เหมาะสมขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก WheelsWise และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากพวกเรา